ครับเดี๋ยว วันนี้ผมก็จะมา ตอบคำถามนะครับ หรือว่าจะเป็นการสาธิตก็ได้ อีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกท่าน <coughs> อีกรอบหนึ่ง ในการ ที่จะปลูกแบบในสภาพดินที่แห้งแล้งนะครับ ก็คือฝนไม่ตก หรือว่าปลูกข้ามแล้งอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะขุดหลุมไม่ใหญ่มากนะครับ ก็อยู่ประมาณ 3-4 หน้าจอบเนาะเดี๋ยวดูสูงนี่ประมาณนี้นะครับ ของผมปลูกเสริมนะครับ ปลูกเสริมบนคะนา ดินก็ ไม่ถึงกับแห้งมาก นะครับ ก็ยังมีความชื้นให้สัมผัสอยู่ เนี่ยยังมีความชื้นอยู่ คราวนี้ก็มี เกษตรกรนะครับ คืออาจจะ ไม่มั่นใจ ว่ายูคาตัวเองจะรอดหรือไม่รอดในขณะที่ปลูกไปแล้วเนาะสภาพที่แห้งแล้ง เดี๋ยวผมก็จะมาสาธิตอีกรอบนึงเนาะทุกท่าน ก็เพื่อเป็นการ เกิดความมั่นใจให้กับเกษตรกร ผมก็จะขุดหลุมประมาณนี้นะครับ 3-4 หน้าจอบ แล้วก็ให้มันมีเศษดิน ส่วนหนึ่งให้ตกลงไปในหลุม อย่าให้เป็นหลุมแบบที่ไม่มีดินนะครับ ให้มันมีดินละเอียด ดินละเอียดหรือว่าก้อนดินตกลงไปบ้างก่อนที่เราจะรดน้ำเนาะ นี่น้ำผมเตรียมไว้ แล้วผมก็จะทำการรดน้ำนะครับ อันนี้เป็นสไตล์การปลูกข้ามแล้งของผม หรือว่า ปลูกในสภาพที่ แห้งแล้งฝนทิ้งช่วงนะครับ ผมจะรดน้ำทิ้งไว้ก่อน ประมาณนี้นะครับ ถ้าหลุมใหญ่ก็ น้ำก็จะใส่ได้เยอะก็ดีนะครับ ใส่น้ำไว้แบบนี้ทุกท่าน อันนี้แห้งแล้ว ครับหลังจากที่น้ำยุบทุกท่าน ก็จะเป็นการปลูกนะครับ พอน้ำยุบแล้วดินที่เราใส่ไปมันก็จะมีสภาพที่ ร่วน นะครับ เปียกร่วน แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นดินทรายเขาก็จะทำง่าย ถ้าเป็นดินเหนียวมันก็จะทำยากนิดนึงนะครับ มันก็จะเป็นก้อนเนาะ อันนี้เป็นดินเหนียวนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นดินเหนียว หลังจากที่เรา น้ำแห้งแล้วเนาะน้ำยุบแล้ว เราก็เอาก้าพันลงนะครับ เราก็เจาะหลุมแบบนี้เอามือเจาะเพราะว่าดินมันเปียกมันชื้นมันทำง่ายอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เอาดินกบ เอาดินข้างๆนี่แหละกบทุกท่านนะครับ ให้ลักษณะต้นที่เราปลูกเนี่ยให้มันตรงไว้นะครับ ให้มันตั้งตรง เอียงนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับ แล้วเราก็เอาดินแห้งละเอียดนะครับ พยายามให้เป็นดินละเอียดเนาะ กบอีกรอบนึง ให้กบเหนือจากขุยมะพร้าว เดี๋ยวทุกท่าน ให้กบเหนือจากขุยมะพร้าวสัก2 นิ้ว นะครับ 2-3 นิ้วเพราะว่าเผื่อมันยุบแล้วเราก็กดรอบๆกดรอบๆไม่ต้องกดแน่นมากทุกท่าน นะครับ เอาแค่ตึงๆมือพอนะครับ เดี๋ยวอีกสักต้นเนาะ สาธิตอีกต้นหนึ่ง นะครับ เราก็เจาะหลุมแบบนี้เลยเนี่ย สาเหตุที่เราเอาดินผงลงก่อนที่จะรดน้ำเพื่อแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะรากเขาจะเดินจับตรงเนี้ยก่อน ตรงที่ดินมันเป็นผงเนี่ยก่อน แล้วเขาก็จะเดินต่อไปได้นะครับ เขาจะติดเร็วหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพความชื้นแล้วก็ความแน่นของดินด้วยทุกท่าน นะครับแล้วเราก็เอาก้าลงเนาะ เอาก้าลงแล้วก็กดด้านข้างเนี่ยก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอาดินข้างบนลง กดด้านข้างก่อน ด้านข้างของขุยมะพร้าวนี่แหละของหลุมนี่แหละ นะครับเพื่อให้มันมีความชื้นเพราะว่าดินตรงนี้มันโดนน้ำแล้วมันมีความชื้นตลอด นะครับเราก็เอาแบบนี้ก่อนแล้วก็เอาดินผงแห้งๆข้างบนลง นะครับเพื่ออะไรเพื่อ ไม่ให้ดินที่เรารดน้ำไปเนี่ยหรือว่าขุยมะพร้าวของต้นยูคาเนี่ย ไม่ให้มันโดนแดด นะครับ ก็เหมือนกับเราเอาฟางหรือว่าหญ้าแห้ง มากบหน้าไว้นะครับเราไม่มีหญ้าไม่มีฟางเราก็เอาดินแห้งนี่แหละกบหน้าไว้ ทุกท่าน เนี่ย เรากดรอบๆหน่อยนึงนะครับ กดรอบๆหน่อยนึง ผมทำงานมือเดียวเนาะมือนึงจับกล้อง อย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะต้องให้อยู่ต้นตรงเข้าไว้นะครับอย่าให้มันเอ็นเอียงมาก นะครับ เป็นการไขข้อข้องใจเกี่ยวกับ การปลูกในสภาพดินที่แห้งแล้งทุกท่าน เพราะว่าก็มีเกษตรกรถามมาเนาะบางคนก็ ยังไม่เคยปลูกหรือว่าไม่มีความชำนาญ เราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ การถามไม่ใช่ว่า จะเป็นคนที่ไม่รู้นะครับการถามเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่า มันจะทำให้ อะไรให้ยูคาเราเนี่ย ไม่ตายนะครับเอาง่ายๆก็คืออย่าไปอายในการถาม ผมไม่รู้ผมก็ถามทุกท่าน เพราะทุกคนไม่ได้รู้เท่ากันหมดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ สิ่งไหนที่ผมไม่รู้ผมก็ถามผู้รู้เหมือนกันนะครับ เพราะทุกคนต้องการความรู้ ไม่ว่าใครทั้งนั้นบนโลกใบนี้ต้องการความรู้ อันดับแรกคือต้องการความรู้ก่อน ทุกท่าน หลังจากนั้นถึงจะเป็นการ ลงมือทำแล้วก็ไป สู่ความสำเร็จนะครับ ทำให้เกิดความชำนาญไม่ว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าทำบ่อยๆ ทำเยอะๆทำเรื่อยๆมันก็จะเกิดความชำนาญเกิดประสบการณ์ เวลาเราทำครั้งต่อไปมันก็ ไม่ฉุกละหุไม่เกิดปัญหา ทำให้เราประสบผลสำเร็จในการทำงาน นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวก็จะมีอีกนะครับในการ รดน้ำปลูกในทุ่งนาก็รดน้ำปลูกที่โคกก็จะมีบอกอีกนะครับแต่ว่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ หลังจากที่ปลูก ซ่อมบนคะนาไม่ใช่ปลูกซ่อมปลูกเพิ่ม นะครับ บนคะนาเนาะ สภาพก็จะประมาณนี้ทุกท่าน อันนี้เป็น ปลูกไปก่อน นะครับ อันนี้ได้6 เดือนแล้วล่ะ นี่ก็เป็นท้องนา ของผมที่ว่าจะ เปลี่ยนจากเป็นยูคาประมาณเดือนพฤศจิกายนนี่แหละทุกท่าน ปลูกเสร็จรดน้ำปลูกเสร็จก็อยู่ประมาณนี้ทุกท่าน เดี๋ยวก็ค่อยติดตามกันต่อไปเนาะ